คุณผู้ชมคะ Blue Origin ขึ้นไปท่องอวกาศเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ และครั้งนี้ความพิเศษก็คือหนึ่งในคนที่ขึ้นไปด้วยก็คือดารา สตาร์เทร็ค วัย 90 ปี ขึ้นไปอยู่เหนือพื้นโลกถึง 100 กิโลเมตรค่ะ
Into the crew capsule and off to space. You can just, I have
Blue Origin พานักแสดงชาวแคนาดาวัย 90 ปี วิลเลียม แชตเนอร์ หรือที่รู้จักกันในบทบาทของกัปตันเจมส์ ที เคิร์ก กัปตันแห่งยาน USS Enterprise จากภาพยนตร์อวกาศชื่อดัง
To bring them out to the
Star Trek ท่องอวกาศไปกับบริษัท
And here they go.
Blue Origin ในเวลา 9:30 น.ของวันที่
There is Glenn DeVries,
13 ตุลาคมตามเวลาสหรัฐ
Chris Boshuizen,
หรือประมาณ 3 ทุ่ม 31 นาทีตามเวลาไทยเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
William Shatner,
โดยเขากลายเป็นนักบินอวกาศที่มีอายุมากที่สุดในการท่องอวกาศ
and Audrey Powers.
หลังจากที่ยานอวกาศ New Shepard ถูกปล่อยจาก
James Tiberius Kirk
ฐานปล่อย
is boarding the Blue Origin spaceship.
ของบริษัท Blue Origin ทางตะวันตกของรัฐเท็กซัส สหรัฐ เป็นการขึ้นสู่อวกาศในรอบที่ 2 ของบริษัท Blue Origin ที่ก่อตั้งโดยมหาเศรษฐีชื่อดังเจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้งเครือ Amazon นอกจากจะมีดาราชื่อดังแล้วมีผู้โดยสารมหา เศรษฐีที่ยอมจ่ายค่าโดยสารท่องอวกาศก็คือคริส
And here we go, New Shepard.
โบชุยเซนและเกลน เดอวาริส และออดรี พาวเวอร์ส รองประธานฝ่ายภารกิจและปฏิบัติการเที่ยวบินของ Blue Origin ทั้งหมดที่อยู่ในเครื่อง โดยอยู่ในเครื่องแบบนักบินอวกาศสีฟ้านะคะ เป็นเครื่องแบบเอกลักษณ์ของ Blue Origin ค่ะ
And touchdown. Welcome back, New Shepard.
เดินทาง ท่องอวกาศเหนือเส้นคาร์แมน
The fourth flight to space and back for that vehicle
ไลน์หรือเส้นแบ่ง ระหว่างอวกาศและระยะความสูงกว่า
provided a beautiful flight to space for our second human crew.
100 กิโลเมตร เหนือพื้นโลก ผู้โดยสารได้รับอนุญาตให้ถอดเข็มขัดนิรภัย เพื่อให้ตัวลอยในอวกาศในสภาวะไร้น้ำหนักได้อย่างอิสระ กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 11 นาที รอบนี้เราเห็นภาพผู้บริหารบริษัท Blue Origin อย่างเจฟ เบซอส ขับรถให้นักบินไปยังหอปล่อยจรวด เพื่อส่งทั้งหมดท่องอวกาศ ก่อนที่แคปซูลอวกาศจะกลับสู่พื้นโลกที่ กลางทะเลทรายค่ะ
Stand by touchdown. Stand by touchdown.